ต่อเนื่องในออนไลน์นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ในราชกิจจานุเบกษาเขามีการประกาศของกรมการจัดหางานเรื่องกำหนด งานอันมีลักษณะจำเป็นหรือเร่งด่วนหรือเฉพาะกิจ โดยกำหนดออกมาเป็นสิบเจ็ดงานซึ่งถือว่าเป็นงานจำเป็นเร่งด่วนที่ ให้ชาวต่างชาติ ซึ่งได้รับอนุญาตให้เข้ามาทำงานใน ในประเทศไทยให้ทำได้เป็นการชั่วคราวตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง โดยทำได้ไม่เกินสิบห้าวัน คือปกติเราจะทราบว่าอ๋อจะมีอาชีพต่างๆเหล่านี้ที่ห้ามชาวต่างชาติทำแต่อันนี้จะเป็นสิบเจ็ดงานที่ให้ชาวต่างชาติเข้ามาทำได้ชั่วคราว
อืม
ไม่เกินสิบห้าวันมีอะไรบ้างนะฮะ หนึ่งก็คืองานคัดเลือกคนหางานเพื่อส่งไปทำงานที่ต่างประเทศนะ สองงานจัดประชุมอบรมสัมมนาจัดนิทรรศการแสดงสินค้า สาม งานช่างซ่อมติดตั้งเครื่องจักรกล งานช่างเทคนิคระบบไฟฟ้าระบบรถไฟฟ้า งานช่างอากาศยานหรือระบบอุปกรณ์ของอากาศยานงานตรวจสอบกระบวนการผลิตหรือปรับปรุงกระบวนการผลิตงานตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์หรือคุณภาพสินค้างานตรวจสอบติดตามผลและแก้ไขปัญหาด้านเทคนิคงานตรวจสอบภายในเป็นเป็นครั้งคราว งานตรวจสอบหรือซ่อมเครื่องจักรและ ระบบอุปกรณ์การผลิตไฟฟ้า งานถ่ายทำภาพยนตร์และภาพนิ่ง งานที่ปรึกษาในการซ่อมเครื่องจักรกลหรือระบบควบคุมเครื่องจักรกล งานที่หน่วยงานภาครัฐให้การสนับสนุนดังนี้ก็คืองานจัด งานเมกะอีเวนต์หรือเทศกาลนานาชาติงานเทศกาลดนตรีนานาชาติหรืองานคอนเสิร์ตนะสิบสี่งานทดสอบฝีมือช่างเพื่อส่งไปทำงานที่ต่างประเทศ ห้า งานบรรยายพิเศษด้านวิชาการนะฮะเขาก็จะอนุญาตให้เข้ามาทำงานได้ ระยะเวลาสิบห้าวัน นี่นะ แล้วก็ถ้าหากไม่เสร็จนะก็อาจจะขอขยายขอขยายได้อีกแต่ก็ไม่เกินสิบห้าวันแต่ต้องแจ้งให้นายทะเบียนทราบ
อืม
นี่นะก็รวมๆแล้วเนี่ย ส่วนมากแล้วจะเป็นงานที่เหมือนกับเราไปซื้ออุปกรณ์เครื่องจักรจากต่างประเทศมา
เออ
แล้วก็ต้องให้เขามาแนะนำ หรือว่ามาซ่อมบำรุงมาซ่อมแซมเวลาที่มันเสียอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอันนี้อนุญาตให้ทำได้
เอออันนี้อันนี้เป็นงานสิบห้าวันนะ
เออ
ถ่ายทำภาพยนตร์เงี้ยเออ
อืม เอาวันนี้นะครับ
ครับ
ทางด้านของพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชานะครับท่านผู้บัญชาการสอท นะครับได้สั่งการให้ตำรวจไปจับกุมตัวชายหญิงคู่หนึ่งเป็นแฟนกันท่านผู้ชมฮะผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดผู้ชายอายุยี่สิบสามนะครับตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรี นะครับ แล้วก็ไปจับกุมได้ที่ห้องพักอยู่ที่คอนโดย่านเพชรเกษมถนนเพชรเกษมเขตบางแค นะครับ ชายหญิงคู่นี้นะฮะ
มีหมายจับของทั้งสองคน
อันนี้ไม่เบลอหน้า
ได้อ่านให้เรียบร้อยแล้ว
ชายหญิงคู่นี้ก็ทำอะไรฮะ
เออ
เอ่อทางตำรวจบอกว่าทางตำรวจไซเบอร์นะครับ
ครับ
ได้รับเบาะแสร้องเรียนจากประชาชนกรณีมีผู้โพสต์ขายวิดีโอคลิปลามกอนาจารออนไลน์ผ่านทาง X หรือว่า Twitter เดิม
เออ
นะครับในบัญชีที่มีผู้ติดตามกว่า สามแสน คน บัญชีนี้โพสต์วิดีโอคลิปในลักษณะลามกอนาจารหลายคลิปโดยมักเป็นคลิปที่เจ้าของบัญชี เองเลยนะมีเพศสัมพันธ์กับแฟน แล้วก็ทำเป็นวิดีโอสั้นๆไม่เกินหนึ่งนาทีให้ดูแวบๆไม่เกินหนึ่งนาที
เออ
แต่ถ้าจะดูแบบเต็มๆนะฮะเต็มๆเลยหลายนาทีจ่ายเงินมา แล้วก็จะบอกให้เข้าไปในเอ่ออีกบัญชีหนึ่งได้ดูทะลุปลุกโปร่งเลยนะครับ
อ๋อ
นี่ฮะ อันนี้เป็นกลุ่มส่วนตัวที่เขาทำมาใครจะเข้าไปดูแบบฉากเต็มที่นะครับของคนคู่นี้แหละ ก็จ่ายเงินมาปรากฏว่าทั้งสองก็รับสารภาพว่าทำคลิปนี้มาได้สักประมาณสี่เดือนแล้ว นะครับเดือนหนึ่งเนี่ยมีรายได้ไม่น้อยกว่า
อืม
สองแสน บาท
อืม
นะครับ ก็โดนข้อหาไปข้อหาก็คือสำนวนของข้อหานะฮะเพื่อความประสงค์แห่งการค้าหรือว่าโดยการค้าเพื่อการแจกจ่ายแก่ประชาชนทำผลิตมีไว้นำเข้าหรือยังให้นำเข้ามาในราชอาณาจักรส่งออกหรือยังให้ส่งออกไปนอกราชอาณาจักรนะครับในลักษณะของเอ่อลามกนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะด้วยข้อมูลลักษณะอันลามก นี่ครับ นี่ไม่ทันละมาเบลอหน้าตอนนี้ ตอนภาพนิ่ง นี่เห็นไหมฮะ นี่เป็นอีกคู่หนึ่งนะเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนก็มีคู่หนึ่ง
อืมใช่
ที่ถูกตำรวจจับ
ใช่ใช่
เพราะมีหลายคนเนี่ยเอ่อไปเข้าใจว่าทำได้ นะผมเข้าใจน้องเขาเลย ผมเชื่อว่าน้องเขาเนี่ย คิดว่าทำได้เนื่องจากว่าเอ่อไม่ได้ไปขายตัวแล้วมีอะไรกันกับแฟนมีอะไรกับสามี
อืม อืมอืม
นะแล้วก็เออ ถึงไม่ได้ไปอยู่ใน OnlyFans หรือว่าอยู่ใน OnlyFans แต่ว่านี่เขาอยู่ใน X นะ
อืม
แล้วก็ไม่รู้ไปเลียนแบบใคร คงจะไปเลียนแบบคนอื่นคงจะรู้มาว่าคู่นี้ก็เคยทำแล้วก็มีรายได้เยอะ ก็เลยทำบ้าง
อืม
จากนั้นมาก็ตั้งหน้าตั้งตาผลิตแต่เรื่องนี้เลย
โอ้โห
มีเพศสัมพันธ์ แล้วก็ไปโพสต์ โพสต์เชิญชวนก่อนมีมีตัวอย่างโปรโมทก่อน
เลย
ถ้าใครอยากดูฉบับเต็มตัวอย่างโปรโมทอาจจะปิดนู่นปิดนี่
เออเออ
ถ้าใครอยากดูฉบับเต็มก็จ่ายเงินมาแล้วก็จะให้บัญชีเข้าไป password เข้าไป
อืม
นี่ไหมสองแสนกว่าต่อเดือนนะท่านผู้ชมอะไรได้
โอ้โห
มีหลายคู่หลายคนหนุ่มๆสาวๆเข้าใจเข้าใจผิดคิดว่าทำได้แต่บ้านเรามันผิดกฎหมาย
ทำไม่ได้ตอนนั้น ไข่เน่าอ่ะน้องไข่เน่าอ่ะ
ใช่
อันนั้นก็ผิดนะจับได้
ใช่
แต่ที่คุณเห็นน่ะอาจจะเป็นของ เดียลอง
เออ
เดียลองเนี่ยตอนนั้นที่ทำในประเทศ
อืม
แล้วผิด
เออ
เขาย้ายไปอยู่ต่างประเทศ
ใช่
และที่เห็นใน OnlyFans ของเขาที่หลุดออกมาเนี่ย
เออ
มันเกิดขึ้นที่ต่างประเทศ
ใช่ ถ้าอยู่ในประเทศก็โดนจับ
ก็โดนจับ
ก็โดนจับ นะฮะ พูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าหนีไปต่างประเทศนะแล้วไปทำนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไปแบบนั้นนะเออ
เออไม่ใช่ว่าเราชี้ช่องไปนะใช่ไหมเฮ้ย งั้นฟังพี่ธีระก็อ่านข่าวเขาบอกว่าเดียลองเขาก็ผิดนะแต่เขาอยู่ต่างประเทศตำรวจจับไม่ได้ไงมันนอกราชอาณาจักรงั้นเราไปกันเถอะไป บางคนคิดงี้จริงนะบางคนกะไม่ทำงานอย่างอื่นเลยอ่ะ
ทำเรื่องนี้อย่างเดียว
เออก็เราจะต้องจุกจิกกันอยู่แล้วนี่ เราจุกจิกกันแล้วเราก็ได้เงินด้วย
อืม
และได้เงินไม่น้อยด้วย
อืม อ่า
ใช่ไหมเอางั้นดีกว่าเราสบายอยู่แล้ว เราไปอยู่ในประเทศที่แบบค่าครองชีพไม่ได้แพงมาก
อืม
สบายพี่ป่ะ โอ้โหถ้าคิดแบบนี้ใช่ไหม
<laughs>
นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ทำแบบนี้ผิดนะฮะ
อืม
นี่นะฮะท่านผู้ชมวันนี้มีเหตุการณ์เรื่องเกี่ยวกับลิฟต์เอ่อใน TikTok ของคนหนึ่งฮะ เขาโพสต์คลิปหลังจากที่หลังจาก กำลังลงลิฟต์ที่คอนโดแห่งหนึ่งแล้วอยู่ๆเนี่ยลิฟต์มันจากชั้นสามสิบสอง ลงมาที่ชั้นสิบห้าเขาบอกว่าลิฟต์หล่นอาจจะลองดูนะฮะ
พี่ลิฟต์มันลงแล้ว พี่ลิฟต์มันลงแล้วค่ะ ลิฟต์ค้างค่ะ ไม่ลิฟต์ค้างค่ะ ลิฟต์มันหล่นลงมา หรอ ค่ะ หล่นจากยังไงคะ จากชั้นสามสิบสองอ่ะ
นี่คือคุณผู้หญิงคนนี้เขาลิฟต์ที่คอนโดเขา จากชั้นสิบสองเขาบอกว่าหล่นมาที่ชั้นสิบห้า แล้วที่เขาออกมาเนี่ยเอ่อเพราะที่มันค้างอยู่ก็เลยกดเปิดออกมา ในสภาพที่เอ่อเสียงสั่นหวาดกลัวฮะ นี่นะครับ
อันนี้ก็ออกมาแล้วใช่ไหมออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนี่
เออ
คนก็เข้าไปแสดงความเห็นว่าเอออย่างนี้มันไม่น่าจะหล่นนะคือ ถ้ามันจากชั้นสามสิบสองมันหล่นปึ้งลงมาที่ชั้นสิบห้าเนี่ยเออคุณอาจจะไม่ได้มีสภาพแบบนี้
ใช่คุณต้องบาดเจ็บแน่
ใช่มันน่าจะเป็นลิฟต์ไหลมากกว่า
เออ
ลิฟต์ไหลฟูดลงมา เออเพราะบางคนที่เขารู้บอกโอ้มันลิฟต์มันไม่หล่นง่ายๆนะมันมีกลไกอยู่หลายอย่าง
อืมอืม
ในการดึงในการหน่วงไว้
อืม
บางคนก็แนะนำว่าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ให้กดทุกชั้นเลยปุ๊บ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  มันอาจจะช่วยชะลอลงได้บ้าง
เออเออ
ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ใช่ใช่ เคยมีคำแนะนำนะฮะถ้าจริงเท็จยังไงก็ช่วยได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เคยอ่านมาว่า เอ่อถ้าเกิดไปขึ้นลิฟต์แล้วสูงสูงระดับแบบยี่สิบ สามสิบชั้นแล้วมันร่วงหล่นนะหรือมันจะไหลลงมาเร็ว
เออ
ให้ทำอย่างที่คุณธีระบอกกดมันหมดเลยต้องมีสตินะอย่าเพิ่งตกใจ
เออ เออ
กดมันหมดเลยและไปยืนชิด ชิดกำแพงชิดฝาผนัง
เออ เออเออ
ยืนชิดฝาผนังเอาไว้เลย
เออ
อย่ายืนลอยๆ ให้เรามีหลักยึด
อืม
ยืนชิดข้างหลังไว้
อืมอืม
นะฮะ แล้วถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ถ้ามันหล่นจริงนะแต่ก็ไม่รู้จะมีใครทำได้หรือเปล่า เขาบอกว่าถ้ามันหล่นลงมาแล้วมันมันยังเห็นว่าเป็นลมมาถึงชั้นไหนชั้นไหนเนี่ย พอมันจะถึงชั้นที่สุดท้ายแล้วเนี่ยให้กระโดด
อ๋อเหรอ
ให้กระโดด
เออ
ตัวเราก็จะลอยอยู่กลางอากาศ
เออ
ประมาณว่าเออเรา
ไม่กระแทกเหรอ
เราไม่กระแทก
เออ
แข้งขากระดูกหลังไม่หัก
อืมอืมอืม
แต่มันทำยากไง
โอ้มันยาก
มันยาก
มันยาก
แล้วคนเราจะมีสติถึงขนาดแบบเฮ้ยดูและจริงๆก็คือถ้าเกิดลิฟต์มันร่วงจริงๆเนี่ย มันคงจะไม่มีให้เราดูตัวเลขหรอกว่าร่วงมาถึงชั้นไหนแล้ว
เออเออ
มันคงจะเสียหมดใช่ไหม
มันฟืดลงมาเลย
มันจะฟืดลงมาเลยเหมือนกับกล่องเลยอ่ะ
เออ
เหมือนกล่องที่หลุดร่วงลงมาเลยแหละ
อืม
นี่แหละฮะ แต่ที่เขาแนะนำเนี่ยที่เคยอ่านก็คือว่าให้ยืนชิดกำแพงไว้เลย
อืมอืม
ยืนชิดกำแพงไว้เลย ให้มันตรึงอะไรไว้ นะ
มีที่ยึดหน่อยเงี้ย
มีที่ยึดหน่อย นี่
นี่นี่มันมาค้างที่ชั้นสิบห้านะ
ใช่ นี่ ท่านผู้ชมฮะก็ สืบเนื่องจากเอ่อเมื่อวานนี้หรือเปล่าที่เล่าว่ามีเพจท่องเที่ยว ที่มีคนติดตามมากกว่า สามหมื่น คนเขาโพสต์ภาพแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานบนยอดเขาฟูจิประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
แล้วก็โพสต์ภาพที่แฟนเพจทัก inbox มาชื่นชมนะที่เจ้าของเพจนำสติ๊กเกอร์ข้อความเดียวกับชื่อเพจ ไปติดบนเสาที่ใช้กั้นเขตทางเดินบนภูเขาไฟฟูจิ
อ่า
ซึ่งโพสต์เนี่ยมีคนเข้าไปแสดงความเห็นต่างๆนานามากมาย ว่าไม่ควรจะไป ทำแบบนี้ในสถานที่ที่คนญี่ปุ่นเคารพและศักดิ์สิทธิ์ คือไม่ควรจะไปติดสติ๊กเกอร์อะไร ในฝาผนังเนี่ยเขาไปติดแบบนี้
อ๋อ
เห็นไหม
เออ
ล่าสุดเพจ Facebook วิเคราะห์ดูซึ่งมีผู้ติดตามกว่า สามแสนห้าหมื่น คนนะครับ บอกว่ามีลูกเพจท่านหนึ่งแกเห็นโพสต์พอดีตอนปีนขึ้นเขามาแกเลยไปแกะออกให้ นะ
อืม
แกไปแกะออกให้แล้วก็ถ่ายไว้ด้วยว่าเออแกะเอาไว้เรียบร้อยนะครับไม่มีแล้วเห็นไหม ก็ขอขอบคุณความมือบอลของคุณสำหรับแอดแอดมิน นะดีมากเลยนะบางครั้งการทำลายมันก็เป็นเรื่องที่ดียิ่งกว่าการทำลายสติ๊กเกอร์ที่ไปติดตามสถานที่ท่องเที่ยวนะ อันนี้ยิ่งดีเลยไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากขอบคุณนะครับ นี่ ก็คือก็คืออย่าไปอย่าไปติดสติ๊กเกอร์อย่าไปขีดเขียน อะไรบนสถานที่สาธารณะ เวลาเราไปเที่ยวที่อื่น
เออเออ
นะ อันนี้ไม่ได้ติดไม่ได้ขีดเขียนนะครับแต่ว่าไปติดสติ๊กเกอร์ก็ไม่ควรทำ
ก็ไม่ควร
เออ
เมื่อประมาณต้นปีนั้นก็มีข่าวแบบนี้ที่คนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไปยืนอยู่ตรงสะพาน
ใช่ เออ
แล้วราวสะพานเป็นแบบนี้
เออ
ไปเขียนอะไรไม่รู้
อันนั้นเขียน
เขียน
อันนั้นแย่เลย
แล้วตอนหลังคนไทยต้องเอาซื้อสีไปทาให้เขาไปลบให้เขาไปลบ
เออเออ
อันนั้นแย่เลย
เห็นไหม เขาอายไงเขาจะคือคนไทยเหมือนกัน
ใช่ใช่
เออ เขาก็ไม่อยากให้คนญี่ปุ่นว่าคนไทยใช่ไหม
เออ
อันนี้ไปแกะให้แล้วนะฮะ
เรื่องการท่องเที่ยวท่านผู้ชมฮะ เอ่อในเพจ ไกจินทริปนะฮะ แบกเป้เที่ยวคนเดียวโดยเบนซ์ถาวรอินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวชื่อดัง เขาโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการขับรถ ข้ามโลก มีใจความว่าสิ้นสุดปลายทางที่ตั้งใจไว้กับกรุงเทพถึงลอนดอนโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ไปจากบ้านอย่างลำพัง เจอทุกปัญหาที่เข้ามาและแก้มันด้วยตัวเอง พบเจอผู้คนมากมายที่มีบทบาทในชีวิตอย่างคาดไม่ถึงเวลานี้ผมผ่านเส้นทางมามากกว่า สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรใช้เวลาวิ่งเล่นตามใจอยู่สามเดือนกว่าๆรู้สึกเหมือนกับว่ามีชีวิตที่แปลกไปจากเดิมพอสมควรพอจะต้องกลับบ้านก็คงจะแปลกที่จะต้องนอนที่เดิมไปอีกนานแต่มันก็ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว
อืม
และก็ยังมียังคงมีเส้นทางที่เหลือรออยู่นี่ตอนนี้ก็รู้สึกไม่ได้ติดค้างอะไรกับทริปนี้และนี่ไม่ใช่การเดินทางรอบโลกเพื่อเอาสถิติของไบเกอร์มาไว้กับตัวเองเพียงแค่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ไปบันทึกเรื่องราวของผู้คนตามที่ตั้งใจเป็นสิ่งสำคัญและทั้งหมดผม ต้องการจากการเดินทางในครั้งนี้ ก็ขอบคุณผู้ติดตามและผู้สนับสนุนโดยตลอด นี่นะฮะ ไม่ได้ขี่ข้ามโลกไม่ได้ขี่รอบโลกแต่ ที่เขาตั้งใจไว้ก็คือกรุงเทพลอนดอน
อืม
โอ้นี่ ขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ
เทพลอนดอน
อันนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะสายแบบสายท่องเที่ยว
ทู่ฉีในเขตมองโกเลียใน ทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับเจ็ดของประเทศจีน
โอ้โห ดูทะเลทราย
ซึ่งทุกวันนี้เป็น
เวิ้งว้างมาก
สำคัญของที่นี่ ไม่น่าเชื่อ
แล้วเขาก็บันทึกเรื่องราวอะไรของเขา
จะสร้างหลายสิ่งหลายอย่างทั้งปลูกป่าพื้นเขียว
ไปตลอดทาง คนเดียวนะ
เวลาที่ผมจะมองหาเกอเพื่อนอนพักในค่ำคืนนี้
นี่ร่างกายต้องอึดนะ
มีที่พักไหม
สองหมื่นสี่พันกิโล
โอ้โหเป็นหมื่นกิโล
เรามี
เออ
คือเฮียเขากำลังอาบน้ำอยู่
เป็นหมื่นกิโลนะ
แล้วก็แฟนเขาออกมาคุยกับ
ใช้เวลาสามเดือนกว่าๆ
เรา เขามีห้องพักจริงๆ
ใช่
โอ้บิ๊ก
คือคือ
ที่เราได้ข้อมูลมาใหม่นะคือ
ในลักษณะไม่ได้ทำเวลาแต่
ที่รัสเซีย
เออไปเรื่อยๆ
เอาระยะทางใช่ไหมเอาเรื่อย
เออ
And
ๆไปเรื่อยๆนะฮะ
go to uh, sleep there.
Uh, you just need to connect with the Of the bike.
ท่านผู้ชมว่าวันนี้ที่ ศาลอาญานะครับ ทางปปท.ได้เผยแพร่เอกสารข่าวเกี่ยวกับมติของปปท.ระบุถึงคดีที่มีการกล่าวหานะครับดาบตำรวจกอไก่ ขณะเกิดเหตุ เป็นตำแหน่งผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจท่องเที่ยวสองกองกำกับการหนึ่งนะครับ ผู้ถูกกล่าวหาว่า กระทำทุจริตในภาครัฐโดยมีหน้าที่จับกุมปราบปราม นะ บางอาจเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สิน โดยเรียกรับเงิน จากผู้มีชื่อเป็นผู้แทน ของเจ้าของสถานบริการอาบอบนวด สำหรับตัวเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่องดเว้นไม่ไม่กระทำการสืบสวนจับกุมการกระทำความผิดอาญาอันเกี่ยวกับการค้าประเวณีและความผิดอื่นๆที่ได้เกิดหรืออาจจะเกิดมีขึ้นในสถานบริการอาบอบนวด นะครับในตำแหน่ง อำนาจหน้าที่ของจำเลยอันมิชอบด้วยหน้าที่เป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด นะครับพูดง่ายๆก็คือแปลตรงๆคือไป ไปรับเงินจากอาบอบนวด
อ่า
แล้วก็ไม่จับเขานะครับ
อ่า
นี่ฮะ ดาบตำรวจกอไก่ คณะกรรมการปปท.พิจารณาแล้วในคราวประชุมครั้งที่ยี่สิบเก้านะครับ ทับสองห้าหกสามเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมสองห้าหกสามมีมติเป็นเอกฉันท์วินิจฉัยชี้มูลความผิดการกระทำของดาบตำรวจกอไก่ผู้ถูกกล่าวหานะครับ แล้วก็ส่งฟ้องศาล ซึ่ง ทาง ศาลอาญานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมหกห้า ศาลอาญาคดีทุจริต ประพฤติมิชอบกลาง ได้ ตัดสินนะครับ การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรม เป็นกระทงความผิดไป ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินนะครับ แล้วก็ลงโทษจำคุกจำเลยกระทงละห้าปีรวมสามสิบสามกระทง รวมจำคุกหนึ่งร้อยหกสิบห้าปี แต่เมื่อรวมโทษจำคุกทุกกระทงแล้วให้จำคุกสูงสุดห้าสิบปี นะครับซึ่งพนักงานอัยการพิจารณาแล้วมีความเห็นว่าศาลพิพากษาจำเลยมีความผิดตามฟ้องโจทก์ครบถ้วนแล้วเห็นควรไม่อุทธรณ์ คณะกรรมการปปท.ในการประชุมครั้งที่สองทับสองห้าหกหกเมื่อวันที่สิบมกราคมสองห้าหกหกมีมติเห็นชอบไม่อุทธรณ์นะครับ ส่วนจำเลยอุทธรณ์คำพิพากษา แล้วก็ วันนี้นะครับ วันนี้ศาลอุทธรณ์ ก็พิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ตัดสินจำคุกนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าปีจำคุกสูงสุดห้าสิบปีครับนี่ครับ
อืม
คงจะไปรับเงินเขามาเป็นงวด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 
อ่า
หลายครั้ง ก็เป็นกระทงกระทงกระทงไปที่อาบอบนวดนะฮะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะ ดาบตำรวจนะฮะ ดาบตำรวจแค่นี้เองไปรับเงินผมว่าก็ไม่ได้เยอะหรอก
อืมอืม
แต่รับเป็นประจำไง
เออ
ก็ถือเป็นหนึ่งกระทงความผิดไปทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดก็ สามสิบสามกระทง นะ ต่อสิบเก้ากระทงมันมีหลายหลายข้อหาบางข้อหาก็สิบเก้ากระทงบางข้อหาก็สิบสาม สิบสี่กระทง
อืม
รวมแล้วคุกหนึ่งร้อยหกสิบห้าปีเห็นไหมฮะ
โอ้โห
ก็ไปรับสวย
แต่สูงสุดมันก็ห้าสิบปีอ่ะ
ใช่
คุ้มไหมอ่ะ
คุ้มไหมล่ะ
คุ้มไหมห้าสิบปี
ดูสิฮะ ไม่ได้ฆ่าใครตายเลยนะเห็นไหม
เออ
เพียงแต่ไปรับเงินประจำรับเงินประจำแล้วก็ไม่จับกุมรู้ว่าที่นี่มีการค้าประเวณี
เออ
เออ
นี่ ท่านผู้ชมมีข่าวต่างประเทศ เล่าให้ฟังข่าวหนึ่ง เออมีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นชาวเวียดนาม อายุ ยี่สิบหก ตอนเด็กๆนั้นโอ้ ตอนเด็กๆสาวๆเนี่ยหน้าตาน่ารักมากถึงขนาดว่าเป็นดาวเด่นของหมู่บ้าน พอได้ชื่อว่าเป็นดาวเด่นของหมู่บ้านเธอก็จะรักสวยรักงามแต่ว่าไปสังเกตตัวเองว่ารู้สึกว่าตัวเองอ้วนไปหน่อยก็พยายามจะลดน้ำหนักลดน้ำหนักลดน้ำหนัก ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าตอนนี้น้ำหนักเขาอายุยี่สิบหกเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่
อืม
น้ำหนักของเขาตอนนี้เนี่ยนะ สิบเก้ากิโล
โอ้โห อันนี้ภาพซ้ายตอนยังสวย
ทั้งสองภาพอ่ะแล้วตอนผอมมีไหม
อ๋อเหรอ วันนี้ตอนผอมก็เริ่มผอมแล้วนะภาพขวา
นี่ ตอนตอนซ้ายนั่นยังแบบดีๆนี่ตอนนี้
โอ้โหดูดิ
สิบเก้ากิโล
โหน่ากลัวมาก
โอ้นี่นี่นี่เห็นไหมผอมมาก เธอบอกแบบนี้ ตอนนั้นเนี่ยนะฮะตอนที่เธอเป็นสาวๆเนี่ยนะ เอ่อส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซน หนักห้าสิบสามกิโลประมาณนี้ผิวขาวเนียนสวยเลยเป็นดาวเด่นของหมู่บ้าน นี่นะฮะพอสมัยเรียนมัธยมรู้สึกว่าแม่ทำไมตัวเองอ้วนจังลดน้ำหนักหน่อยดีกว่า ลดลดลด นะยิ่งลดยิ่งลงยิ่งลงยิ่งลด ด้วยการทำไมฮะลดแป้ง ไม่กินข้าวเลยนะ ไม่กินข้าวไม่กินเฝอไม่กินวุ้นเส้น
โอ้
เนื้อสัตว์กินไหมเนื้อสัตว์ก็งดเอาแล้วกินอะไร
วุ้นเส้นยังไม่กินเลย
อาหารแต่ละมื้อมีแต่ถั่วกับผัก
Định hơn một chút.
กินถั่วกินผักกินถั่วกินผักน้ำหนักก็ลดลงเรื่อยๆผอมลงผอมลงผอมแบบวูบลงเลย
เออ
พ่อแม่ก็เตือนว่าเฮ้ยมันมากเกินไป
Với cả
นะฮะ นี่นะฮะ
ăn rau hay là ăn gì đấy thì là mình phải.
เธอตอนนั้นเธอยังเถียงพ่อแม่ไม่เป็นไรพ่อแม่ไม่ต้องห่วงหนูรู้ตอนนี้หนูรู้ดีว่าหนูทำอะไรอยู่ไม่ต้องไปกังวลนะฮะ เธอก็ลดลงเรื่อยๆดูขาดิ
เห็นแล้วหวาดเสียวนะ
ใช่ ลดลงลดลงจนกระทั่ง เออมีอยู่วันหนึ่ง
ขึ้นไม่ได้
นี่นะฮะ เธอประสบอุบัติเหตุ ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล ปรากฏว่า
Yếu thì là
อุบัติเหตุไม่หนักมากแต่รักษาตัวนานมาก
ờ, phải nhờ người
เพราะ ร่างกายฟื้นตัว
phải tắm rửa rồi rửa mặt
ช้า หมอบอกฟื้นตัวช้าเพราะว่า
phải
ร่างกายคุณน่ะมันขาดสารอาหาร
nhưng mà hiện tại thì cũng
นี่นะฮะ
tình trạng sức
แล้วก็หลังจากนั้น
rồi,
ตอนอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
tự có thể làm các cái công việc.
ด้วยความที่ป่วยด้วยนะ
Ờ,
แล้วก็ร่างกายไม่แข็งแรงด้วย หมอก็วินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคอะไรนะภาวะ ทุพโภชนาการ
อืม อืม
คือก็คือโรคเกี่ยวกับโภชนาการนะผอมมาก ตอนหลังเนี่ยออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านเนี่ยร่างกายยังผอมอยู่ผอมถึงขนาดที่ว่าอะไรนะฮะ เดินเนี่ยเดินได้แต่บนพื้นราบ ขึ้นบันไดไม่ได้ ขึ้นบันไดเนี่ยต้องมีคนอุ้มขึ้นพาขึ้นไป เพราะว่ามันไม่มีแรงแม้แต่จะก้าวขึ้นบันได
อืม
โอ้โห ทุกวันนี้เธอทำอะไรครับเธอก็ได้ออกมาแต่เตือนว่า เอ่อใครก็ตามแต่จะลดน้ำหนักอย่าทำแบบเธอ ให้รักตัวเองให้มาก นะกินอาหารให้มันถูกสุขลักษณะอยากจะลดน้ำหนักก็ทำให้มันถูกวิธี โอ้โห เอ่อเมื่อประมาณสักเดือนสองเดือนที่แล้วเราเสนอข่าวเด็กต่างประเทศเด็กฝรั่ง อายุ หนักยี่สิบกว่ามั้งใช่ไหม
อืม
เราก็ว่านั่นผอมแล้วนะ
อืม
โอ้โหนี่หนักกว่าอีกนี่สิบเก้า
thì nhiều người đưa ra câu hỏi là um, lý do vì sao cái cơ thể
แขนขานี่แบบโทษนะเหมือนกับ แค่มีหนังแปะอยู่ที่กระดูกเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ เห็นเส้นเลือดแบบโอ้โหสีเขียวเลยอ่ะ
โอ้โห ถ้าล้มก็มีหักอะ
โอ้ล้มไม่ได้เลย
เดินทุกวันนี้เดินได้แต่บนพื้นราบ
ใช่ขึ้นบันไดไม่ได้เมื่อสักครู่นี้เห็นแล้ว
ขึ้นบันไดไม่ได้ไม่รู้จะขึ้นยังไง
ไม่มีกล้ามเนื้อไง
ไม่มีโอ้โห
ไม่มีกล้ามเนื้อ
Hiện hiện tại
โอ้โหดูสิฮะท่านผู้ชมฮะ
em vừa đi viện về xong ấy, thì là em
นี่แบบโครงกระดูกเดินได้จริงๆเลยนะ
ใช่
นี่ของแท้เลย
ờ,
โอ้โห
โอ้ดิลุกยังลำบากเลย
หวาดเสียวหวาดเสียวจริงหวาดเสียวแทนนะต้องเกาะตลอด
โอ้โหกลัวกลัวจะหักเหลือเกิน
เข้าห้องน้ำห้องท่าอย่างไรเนี่ย
นั่นน่ะสินะ สมมุตินั่งนั่งห้องน้ำเนี่ย
แล้วจะลุกขึ้นมาอย่างไรต้องมีคนไปดึง
ลุกยังลำบากเลยใช่ไหม
โอ้ย เห็นแล้วหวาดเสียวจริงนะ
ใช่
เวียดนามฮะ
ที่เวียดนาม
อ่ะท่านผู้ชมฮะวันนี้ ข่าวจาก เลขาธิการปปชอีกข่าวหนึ่งคุณนิรัชชัยเกษมมงคลนะครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกสมเนี่ยนะครับมีการส่งผลสอบการกระทำของเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพและโรงพยาบาลตำรวจ นะฮะเข้าข่ายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณอดีตนายกในการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ตอนนี้
มีนะ
ได้รับเรื่องแล้ว
ไม่ได้ผม
กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบคำวินิจฉัยของกสม
ไม่แน่ใจ
มีรายละเอียดและข้อเท็จจริง
ก็รู้
ทางพยานหลักฐานว่าอย่างไร
มนตรีท่าน
ซึ่งคำวินิจฉัย
การเมืองแล้ว
กสม
อันนี้ก็
เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการตรวจสอบของเรา
อย่าไป เสีย
โดยระหว่างการตรวจสอบเราก็จะฟังข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานแล้วนำเข้ามาประกอบสำนวนนะครับ คำวินิจฉัยของกสมจะ
จริงๆแล้ว
ทำให้การตรวจสอบในกรณีนี้เร็วขึ้นหรือไม่นะครับ
ผมว่า
คุณนิวัฒน์ชัยก็บอกว่าก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงก่อนเอกสารรายละเอียดหลักฐาน
เปิด ท่าน
ก็ยังไม่เห็นเรื่องของรายละเอียดคำวินิจฉัยของกสมซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเข้าข่ายเรื่อง
นะครับเพื่อ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จึงต้องไปดูเจตนาในทางคดีอาญา
ไปในทิศทาง
และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปปช
ความมั่น
ได้รับเรื่องไว้ตรวจสอบอยู่แล้ว
และคนไทยในประเทศ
นะครับ เราเพียงแต่นำความเห็นของกสม
ใหม่เนี่ย
มาประกอบการพิจารณา
คนซึ่ง
ส่วนการวินิจฉัยเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปช
มอง
ทำหน้าที่พิจารณานะครับ
ก็มอง เอ๊ะ
นี่ครับเรื่องการพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าเจ้าหน้าที่มีการเอื้อให้นายทักษิณ
ตัวอย่าง ก็หนังสืออยู่ คนที่เรียนจบ
ก็ต้องไปดูหลักฐานข้อเท็จจริง
ท้อถอย
โดยในกระบวนการการตรวจสอบก็จะมีขั้นตอน
เขาเห็นคนที่เก่งและมีงาน
ในการทำงาน ยืนยันว่าเรื่องนี้สามารถวินิจฉัยได้
เขาก็ท้อถอย
และจะต้องดูกรอบกฎหมายว่ามีกฎกติกาไว้อย่างไร
อันนี้อะไร กำลังใจ
และเกิดการฝ่าฝืนกติกาหรือไม่อย่างไรนะครับ
เป็นให้เขาเป็นพลังอ่ะคือถ้าเขาหมดมันก็ไม่
นี่ครับ ก็นักข่าวก็ถามว่าเออยังไงก็ตามแต่ตอนพิสูจน์เนี่ย
ประเทศ
มันต้องไปขอดูกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลตำรวจไหมคุณนิมิชัยบอกว่าก็ต้องขอฮะ
เออ
ก็ต้องขอมา ทีนี้ก็จะมีหรือเปล่าใช่ไหม
อืมอืม
จะมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่า นะฮะก็เดาว่าไม่มีแหละ ถึงมีก็คงจะหาไม่เจอแล้วล่ะ อันนี้ผมพูดเองนะ นี่ฮะ เอ่อช่วงที่ผ่านมานะฮะทางโรงพยาบาลตำรวจอ้างเรื่องของสิทธิผู้ป่วยในการไม่เปิดเผยรายละเอียดนั้นคุณนิวัฒน์ชัยบอกว่าก็ต้องไปดูระเบียบวิธีปฏิบัติของโรงพยาบาลว่าข้อกล่าวอ้างมีเหตุผลและฟังได้หรือไม่นะครับเรายังไม่อยากไปบอกว่าโรงพยาบาลปฏิเสธให้ความร่วมมือและเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่ต้องดูข้อปฏิบัติของโรงพยาบาลว่าที่เขาอ้างแบบนั้นเนี่ยมันอยู่ในขอบข่ายการระเบียบการปฏิบัติที่เขา
ก็จะ
ทำให้เขาสามารถอ้างแบบนั้นได้ไหม
มีทรัพย์สินมีสินแล้วก็รอทาง
นะครับ เรื่องนี้นะฮะเรื่องของการฟ้อง
ท่านผบ.ตร
เอ่อกรมราชทัณฑ์ก็ดีโรงพยาบาลตำรวจก็ดีเนี่ยนะซึ่งถ้าเรื่องไปถึงศาลนะโอ้โหผมว่าสนุกเลยเชื่อไหม
นะครับ ก็ ตู่ท่าน
อืมอืม
องคมนตรีให้
ถ้าเรื่องไปถึงศาลใดศาลหนึ่งนะ
อันนี้
รับรองแต่ย้ำนะว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้ฟ้องคุณทักษิณนะ
อย่า เสียเพราะท่าน
เขาฟ้องทางด้านของโรงพยาบาลตำรวจ
อ่า
เออเขาฟ้องโรงพยาบาลตำรวจ
ก็
แล้วก็เรือนจำเจ้าหน้าที่เรือนจำว่าช่วยกันเอื้อ
อ๋อ
ให้ นายทักษิณตอนเป็นนักโทษเนี่ย เป็นแบบนี้แบบนี้นะครับโดยที่นักโทษคนอื่นไม่ได้เลย
อืม
คือถ้าขึ้นศาลนะสนุกแน่ ให้ศาลได้วินิจฉัยได้ตัดสินนะฮะ
เราก็ เราดูข่าวนี้นะแล้วผมก็ได้แต่ภาวนานะว่าถ้าคนที่ทำอะไรแบบไม่ตรงไปตรงมา
เออ
แล้วเอื้อประโยชน์เนี่ยนะ
เออ
เออผมขอให้คุณติดคุกเลย
เออ
ผมอยากให้คุณติดคุกจริงนะ ทำงานแบบไม่ตรงไปตรงมารู้อยู่แล้วว่าเอื้อประโยชน์ให้คนคนนี้
ใช่
ใช่ไหม
เออ
แล้วยังทำอีก
คือตอนนั้นมีคนไปร้องเยอะนะ ไปร้องปปชไปร้องกระทรวงยุติธรรมไปร้องนู่นร้องนี่เยอะมากนะ
อืม
ปปชบอกว่าก็รับเรื่องไว้อยู่แล้วมีอยู่แล้ว
อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ